บรรณาลัยครับ ปราสาทบรรณาลัย บรรณาลัยนี่คือห้องสมุดพะนะ นี่บรรณาลัยครับพี่น้อง ห้องนี้เก็บห้องสมุด เก็บพระคัมภีร์ครับ แล้วบรรณาลัยครับพี่น้อง แกะสลักสวยงามเลยครับ ขึ้นไปเบิ่งกันเฮาปะ บรรณาลัย ห้าชั้นครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าชั้นครับ บรรณาลัย เก็บสมุด เก็บคัมภีร์ครับพี่น้องนี่ เก็บสมุด เก็บพระคัมภีร์ ข้างในครับ กว้างขวางครับ กว้างขวางครับพี่น้องครับ โอ้ สิมีเสียงเพลงเนี่ย เพิ่นท่านม่วนปีใหม่อยู่ <laughs> ม่วนๆ ไป ม่วนก็ม่วนไปพี่น้องเอ้ย นะครับ กำแพงแก้ว บรรณาลัยเด้อครับนี่ นี่ครับ บรรณาลัย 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 ครับผม ห้องสมุดนั่นเอง